เพชรยนต์สวัสดีค่ะ อยู่กับจ้าจ๋าเพชรยนต์นะคะ วันนี้เหมือนเดิมอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ในทุกๆวันจ้าจ๋าจะรีวิวรถให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ วันนี้มีรถ Isuzu D-Max นะคะ คันนี้มานำเสนอค่ะ เป็นรถเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าขาที่เพชรยนต์เสนอขายเพียงราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ และพิเศษยิ่งไปกว่านั้นนะคะ รถคันนี้นะคะ ไมล์วิ่งน้อยมากค่ะ ลูกค้าขาไมล์วิ่งเพียง เก้าหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง เดี๋ยวจ้าจ๋าจะพาลูกค้านะคะ ไปชมภายนอกและภายในตัวรถคันนี้กันค่ะ ไปค่ะ
มาดูด้านหน้ากันก่อนนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ให้ลูกค้าดูความใหม่เลยนะคะ ลูกค้าขาสภาพนะคะเหมือนป้ายแดงเลยนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถเดิมๆค่ะ เจ้าของเดิมนะคะ แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ เพราะว่าไมล์วิ่งน้อยมากนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ค่ะ นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจและกำลังมองหารถกระบะนะคะ ที่ทำมาหากินนะคะ ไม่ควรพลาดรถคันนี้กันเลยนะคะ ลูกค้า มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ จะได้ยางใหม่นะคะ เป็นปียางปี สองพันสิบแปด นะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าอยากได้แม็กเราสามารถเปลี่ยนแม็กให้ลูกค้าได้เลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ รถคันนี้เป็นสีขาวนะคะ เป็นสีขาวเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ลูกค้า ให้ลูกค้าดูความใหม่เลยนะคะ รถคันนี้ผ่อนถูกมากนะคะ ลูกค้า ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตเนี่ย สามารถฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ลูกค้านะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วค่ะ อ่า มาชมกันต่อนะคะ รอบๆตัวรถนะคะ รถคันนี้แทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะ ลูกค้า เป็นรถเดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆและสวยจริงๆนะคะ ลูกค้าที่ได้ไปนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ของด้านท้ายรถคันนี้นะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟเดิมๆนะคะ ไฟยังสวยๆใจใสอยู่เลยค่ะ ลูกค้านะคะ สภาพยังเป็นสภาพเดิมๆนะคะ รถสภาพป้ายแดงนะคะ แต่ขายราคามือสองนะคะ ลูกค้าไม่ควรพลาดมากๆเลยนะคะ มาชมด้านในกันต่อเลยนะคะ ด้านในนะคะเป็นปุ่มเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อยนะคะ ทั้งประตูทั้งสี่บานค่ะ ตกแต่งด้วยโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับรถห้องผู้โดยสารรถคันนี้นะคะ รถค่อนข้างจะยังไม่มีรอยช้ำนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมแทบจะไม่ได้ใช้งานนะคะ พวงมาลัยเป็นสีดำนะคะ เป็นแบบสามก้านค่ะลูกค้า ส่วนเบาะนะคะเป็นเบาะผ้าไหมพรมนะคะ เป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานค่ะลูกค้านี่คือสภาพจากเจ้าของเดิมเลยนะคะ เราไม่มีการดัดแปลงเลยค่ะ จ้าจ๋าให้ดูความใหม่นะคะ สำหรับคอนโซลด้านหน้านะคะ จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ เล่นสามารถเล่นเครื่องเล่นวิทยุได้นะคะ ลูกค้า เอ็ม พี สาม ก็สามารถเล่นได้นะคะ เป็นแอร์อนาล็อกค่ะ ส่วนเกียร์เป็นเกียร์แบบแมนนวลนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถรุ่น Space Cab นะคะ ตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความกว้างนะคะ พื้นที่การใช้สอยแล้วก็เบาะนั่งนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยค่ะ จ้าจ๋าจะพามาชมห้องเครื่องกันแล้วนะคะ ให้ลูกค้าสังเกตนะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานนะคะ เครื่องยนต์รถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ค่ะ สังเกตได้ยังไงนะคะ ให้ลูกค้าสังเกตจากรอยเม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ลูกค้า นะคะ รอยน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ ยังเป็นรอยเดิมๆ ไม่มีรอยขันเลยนะคะ ส่วนรอยมาร์คสีมาร์คจากโรงงานก็ยังแต้มอยู่ที่เดิมนะคะ คานก็ยังเป็นคานเดิมค่ะ ใครได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ เพราะไมล์วิ่งน้อยจริงๆค่ะ จ้าจ๋าขอย้ำเลยนะคะ เครื่องยนต์ก็แห้งนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะมาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ้าจ๋าด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและการอัปเดตรีวิวรถใหม่ๆทุกวันนะคะ หรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า หก สอง นะคะ ลูกค้าใครอยากมาทดลองขับมาได้ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ หรือจะไปสำนักงานสาขาสองนะคะ ถนนเสรีไทยซอย เก้าสิบห้า นะคะสำหรับวันนี้จ้าจ๋าขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ